เมนูอีกหนึ่งเมนูนะครับทำง่ายวัตถุดิบน้อยนะครับ เมนูข้าวโพดอ่อนหมูสับครับ ทำกินกันเนี่ยน่าจะถูกใจกันทั้งบ้านเลยนะครับ เริ่มจากนำข้าวโพดอ่อนมาก่อนนะครับ และเราก็มาหั่นยาวๆนะครับ ตามภาพเลยครับ ทำเตรียมไว้ก่อนเลยครับ ข้าวโพดเรียบร้อยแล้วครับ ไปทำกันต่อเลยครับ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมสับลงไปเลยครับ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมูสับนะครับ นำหมูสับลงไปผัดต่อให้สุกให้หมดเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดนั้นผมได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่นะ กลิ่นหมูสับกับกลิ่นกระเทียมก็เข้ากัน ฟุ้งขึ้นมาเต็มครัวหมดแล้วครับ คราวนี้ก็ใส่พริกไทยป่นลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นของเขาขึ้นมาครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกเล็กน้อยครับ จะให้มีความขลุกขลิกขลุกขลิกหน่อยครับวันนี้ ปรุงรสชาติกันต่อเลยนะครับ ด้วย ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ แล้วก็ผงปรุงรสครับ ผัดทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากันให้หมดเลยครับ หยอดซีอิ๊วดำลงไปอีกสักเล็กน้อยครับ ให้สีสันน่ากินขึ้นนะครับ ทุกอย่างพร้อมแล้วคราวนี้ก็ใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปเลยครับ ข้าวโพดอ่อนเขาจะมีความกรอบ มีความหวานของเขาในตัวอยู่แล้วนะครับ นำมาทำเป็นอาหารนี่ เด็ดเลยครับ แล้วก็อบไว้สักแป๊บหนึ่งครับ จนกว่าข้าวโพดอ่อนจะสุกนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บก็โอ้โห ใช้ได้เลยเห็นไหมล่ะครับ โรยต้นหอมหั่นท่อนลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมอีกเล็กน้อยครับ แล้วก็ผัดต้นหอมให้โดนความร้อนให้หมดเลยครับ ขึ้นไปเขาจะได้ไม่ดำนะครับ เป็นเมนูที่มีความขลุกขลิกขลุกขลิกนะครับคลุกกับข้าวสวยร้อนๆกินแม่น่าจะถูกใจคนทั้งบ้านเลยครับ ลองทำกันดู